ไทยทีวีสีช่อง สาม ชักธงประกาศความพร้อมก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปพร้อมๆยุคดิจิตอลความคมชัดแบบ เอช ดี และฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี สร้างปรากฏการณ์ความหฤหรรษ์ทางหน้าจอกันทั้งปีมาแม่อภิมหาโปรเจกต์ซีรีส์ละครชุดเลือดมังกร เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ค่ายแอคอาร์ตของผู้จัดพี่แดงธัญญาและพี่ออฟพงษ์พัฒน์การันตีความแซ่บจับคู่พระนางแถวหน้ามาให้แฟนๆละครจิ้นจิกหมอนฟินเฟอร์ไปกับความรักต่างรูปแบบ ห้า เรื่อง ห้ารสพร้อมสอดแทรกคุณธรรมความดี ห้า ประการที่คนจีนในสมัยก่อนยึดถือและปฏิบัติจนทำให้เติบโตและประสบความสำเร็จอยู่ประเทศไทยได้จนถึงทุกวันนี้ แฟนคลับณเดชน์เตรียมเฮเรื่องแรกหนุ่มแบรี่ต้องรับบทหนักเป็นพี่น้องฝาแฝดต่างคาแรคเตอร์ประกบสองนางเอกฮอตแต้วณฐพรกับแพทธัญชนกในละครลมซ่อนรัก อีกเรื่องผู้จัดดาหทัยรัตน์จับหนุ่มแบร์พลิกลุกเป็นในสิงห์สุดหล่อนายใหญ่ของไร่บัวขาวตามจีบพ่อแง่แม่งอนกับหนูนามิวนิษฐาคุณหนูหลานสาวมหาเศรษฐีประธานแบงค์ที่ปลอมตัวมาเป็นคนงานในไร่เพื่อตามหาพ่อสุดที่รักแถมด้วยคู่นารามอูธนากรกับคุณน้องเดียนาฟรีโปที่น่ารักไม่แพ้กันในละครตามรักคืนใจอีกเรื่องของค่ายยูมานางเอกแต้วณฐพรประกบคู่กับพระเอกร่างโย่งบอมธนินเป็นคุณหมอสาวที่ต้องมารักษามหาเศรษฐีหนุ่มความจำเสื่อมในโรแมนติกดราม่าพิรุณพร่ำรักส่วนนางเอกแพทกู๊ดคุณตู่ปิยวดีค่ายเวฟมีเดียจับมาประกบรุ่นพี่สุดฮอตหมากปรินโดยต้องเล่นกันถึงสองชาติสองภพรวมโดยสาวหยาดทิพย์ที่มาแนวร้ายเซ็กซี่เป็นเรื่องแรกในละครบ่วงอธิษฐานค่ายเมตตาและมหานิยมผู้จัดนกฉัตรชัยประกาศทำละครพีเรียดบูในยุคพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ที่คนไทยเฟื่องฟูด้านการต่อสู้จับพระเอกท็อปจรนมาฟิตหุ่นสร้างซิกแพคหัดมวยชัยยาเป็นนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตาโดยมีนางเอกมิวนิษฐาลูกสาวคุณพระคอยให้กำลังใจสู้ชีวิตในชาติพยัคฆ์และหนุ่มท็อปยังมาประกบคู่กับนางเอกไซส์มินิเต้ยจรินพรพาแฟนละครไปสัมผัสวิญญาณลึกลับน่าสะพรึงที่สิงอยู่ในหุ่นปั้นเหมือนคนในละครห้องหุ่นที่ค่ายกันตนานนำมาปัดฝุ่นทำใหม่ให้หลอนกว่าเดิมนี่ก็คลาสสิกน่าดูน่าดูค่ายบรอดแคสต์พาพระเอกโป๊บธนวัฒน์กลับมาสวมมาดคุณชายนักการทูตสุดสมาร์ทอีกครั้งเป็นคู่ปรับของนางเอกน้ำตาลพิจักขณาอีกคู่นิชาณัฐนิชากับอเล็กธีรเดชในละครสะใภ้เจ้าด้านพระเอกเจมส์จิรายุก็ได้กลับมาในลุคหล่อเจิดรวยผู้ดีอีกครั้งประกบคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอกยายาอุรัสยาที่มาในละครหนึ่งในซวงคู่นี้ก็เพิ่งเคยมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรกพระเอกหนวดงามสุดเกรียนบอยปกรณ์จะกลายเป็นหนุ่มมาดกุลสตรีส่วนนางเอกมิ้นท์ชลิดาเป็นสาวมาดทอมบอยที่ต้องมาร่วมชายคาเดียวกันเพราะหลานตัวน้อยในละครแก้วตาหวานใจ ผู้จัดหน่อยบุษกรเคนธีรเดชค่ายซิติเซนเทนก็จับพระเอกบอยพลิกลุกเป็นผู้กองหนุ่มฝีมือดีของกองปราบที่ตกกระไดพลอยโจรมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับนางเอกคิมเบอร์รี่นางร้ายซุปตาจอมเหวี่ยงที่โดนปองร้ายจากมือมืดไม่เว้นแต่ละวันในนางร้ายที่รัก ด้านนางเอกมากกี้ราศีจะไปเกิดเรื่องรักสามเศร้าของชายสองหญิงหนึ่งกับพระเอกเกรทวรินทร์และเพื่อนคณินผลงานกำกับเรื่องแรกของหนุ่มฟิลกิติศักดิ์ในใต้เงาจันทร์อีกเรื่องมากกี้จะพลิกลุกเป็นผู้กองชวีผ่องคุณหมอทหารคนงามที่ทำให้พระเอกเต๋อฉันทวิทย์ตามสอยหัวใจมาครองในละครผู้กองยอดรักจากค่ายกู๊ดฟิลลิ่งและคุณดิวปิ่นกมลค่าย บี อี ซี เทโรจับหนุ่มเกรทมาสวมบทอาหนุ่มนอกสายเลือดของนางเอกคู่จิ้นแมทพิรณีที่ต้องพลิกลุกมารับบทเจ้าของบริษัทรับจัดงานแต่งงานครบวงจรใหญ่ระดับประเทศที่อยากจะเป็นเจ้าสาวเองสักครั้งในละครขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจและแมทยังแปลงโฉมเป็นแม่หญิงสมัยรัชกาลที่สามห่มสบายรำไทยเป็นเลิศประกบคู่พระเอกเจมส์มาถ่ายทอดเรื่องราวความกล้าหาญความรักและความภักดีในฐานะข้าของแผ่นดินในละครข้าบดินทร์ส่วนเรื่องนี้เปรี้ยวแซ่บถึงใจคอละครดราม่าแน่ๆเพราะผู้จัดนกจริยาเปลี่ยนสาวห้าวอย่างสาวแมทให้กลายเป็นสาวเปรี้ยวรวยเสน่ห์จนผู้ชายทุกคนต้องมนแต่จุดมุ่งหมายอย่างเดียวในชีวิตก็คือแก้แค้นครอบครัวของพระเอกลมพัชตะปะทะกันมันหยดในละครไฟล้างไฟ จากนั้นพระเอกลมจะแปลงร่างเป็นเทพบุตรเจ้าเวหาพบนางเอกเมนิสาชนมนุษย์สาวสายเลือดบริสุทธิ์ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่อยู่เหนือเหล่าเวหาทั้งปวงเจ้าเวหาอย่างเขาจะต้องเลือกระหว่างรักแท้กับพลังอำนาจในละครเทพบุตรสุดเวหาอีกเรื่องพระเอกลมพัชตะกับกองทัพพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงยอดฝีมืออย่างโดนัทเบนซ์มอสน็อตรัตเก้าแมมจินตลาถ่ายทอดเรื่องราวความรักความแค้นระหว่างสองครอบครัวที่รอยแค้นฝังลึกไม่อาจคืนดีกันได้ในละครสุดแค้นแสนรักของค่ายเมกะเค กลกิโมโนของค่ายบรอดคาสต์ได้ซุปตาตลอดกาลพี่เบิร์ดธงชัยหวนคืนจออีกครั้งในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเป็นเทพเจ้านกกระเรียนสุดเท่ที่ลงมาโลกมนุษย์เพื่อต่อสู้กับปีศาจหิมะจนไม่สามารถกลับคืนสวรรค์ต้องรอถึง สี่ร้อย ปีนางเอกชมพู่ลงมาเกิดเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถพิเศษให้มาช่วยซ่อมชุดกิโมโนให้สำเร็จรวมด้วยพระเอกรุ่นน้องเคนภูมิภูมิต่ายณัฐพลและน้ำผึ้งณัฐริกาอีกเรื่องโศกนาฏกรรมข้ามภพข้ามชาติจับสองนักแสดงหญิงฝีมือเจ๋งมาประชันบทกันอย่างเข้มข้นนางเอกเจนนี่เป็นหญิงสาวสองชาติทั้งอดีตและปัจจุบันส่วนจุ๋ยวรัทยาเป็นหญิงสาวชาวบ้านลูกสาวเจ้าของคณะหุ่นกระบอกที่มีความทะเยอทะยานและกลายเป็นผีสุดสะพรึงประกบพระเอกเต้ยพงศกรในกำไลมาศ นางเอกฝีมือเยี่ยมอีกคนนุ่นวรนุชล่าสุดร่วมแก๊งกับสาวคริสหอวังและลิเดียสรันรัตน์ประกบพระเอกก้องกรุณและน้องใหม่เป๋าวริศถ่ายทอดเรื่องราววงการมายามิตรภาพความรักและความริษยาในละครเพื่อนรักเพื่อนริษยา ส่วนผู้จัดมือทองพี่ไก่วรายุทธาพระเอกติ๊กเจษฎาพรมารับบทเป็นผีเจ้าบ้านเจ้าเรือนสุดหล่อเจ้าของบ้านเรือนไทยหลังงามที่นางเอกซิลิต้ามาเช่าอยู่กลายเป็นความรักระหว่างมนุษย์กับวิญญาณในละครเจ้าบ้านเจ้าเรือน และเปิดอีกเรื่องแรงตะวันในนามบริษัทใหม่เลิฟดราม่าจากพระเอกอ้ำอธิชาติมาเป็นป๋าดันนางเอกใหม่ชิปปี้ซิรินแย่งสิทธิ์ในการดูแลหลานจนมีเหตุให้ทั้งคู่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแถมด้วยอีกคู่กัดสุดกุ๊กกิ๊กสไตล์เกาหลีออมสุชากับพีทพัชระงานนี้บอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันน้องๆจำเลยรักเลยทีเดียวด้านผู้จัดดาวพอฤทัยก็หยิบบทประพันธ์ยอดฮิตพลับพลึงสีชมพูให้พระเอกแอนดริวเป็นราชนิกูลหนุ่มผู้หญิงยโสและมีปมในอดีตต้องมาเจอกับนางเอกไอซ์อามีนาไฮโซสาวสวยที่ปลอมตัวเป็นสาวชาวบ้านเพื่อตามหารักแท้ด้านค่ายทีวีซินก็พล็อตเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ป่าไม้โดยมี keyword ของละครว่าป่าไม้คือลมหายใจของแผ่นดินมีจุดประสงค์ปลุกจิตสำนึกให้คนกลับมารักและหวงแหนผืนป่าพระเอกปอทฤษฎีไมค์พิรัตน์แยมมัธิราและสายไหมมณีรัตน์ได้บู๊กันกระจายในหัวใจปัตตภีส่วนอีกเรื่องให้สาวมิวลักนาราเป็นสาวไฮโซที่ประสบปัญหาชีวิตจนต้องหลบไปพักยังเกาะกลางทะเลอันดามันประกบพระเอกหน้าใหม่ไซกิ๊กมาสู่ซึ่งทั้งคู่ต้องมาพบกับเรื่องราวสุดแสนมหัศจรรย์ในชีวิตเมื่อตัวละครในวรรณคดีหลุดออกมายังโลกปัจจุบันทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดในบุรามปรัมปราด้านผู้จัดแป๊บนริศค่าย Minds at Work ประเดิมละครยาวเรื่องแรกด้วยละครรักโรแมนติกกับภารกิจตามหารักแท้ของพระเอกหลุยส์สกอตกับนางเอกพรีมรณิดาในพ่อครัวหัวป่าค่ายเต่าจินจงขอดันพระเอกกล้ามใหญ่เด่นคุณงามเนตรสวมบทเจ้าชายที่หนีกบฏตกจากบัลลังก์มาอยู่ในคณะสิงโตประกบคู่นางเอกแยมัธิรานักร้องสาวลูกเจ้าของคณะเชิดสิงโตในดอกไม้ใต้เมฆด้านผู้จัดเอิญนิธิพัฒน์ค่ายมาสเตอร์วันจับหวานใจนางเอกจ๊ะจิตตาภาหั่นผมสั้นผุดเป็นสาวเปรี้ยวรับบทเป็นคอลัมนิสต์ด้านอาหารดีกรี food stylist จากปารีสซึ่งตกกระไดพลอยโจรกลายมาเป็นนางแจ๋วก้นครัวประกบคู่กับหนุ่มปอใน character ของหนุ่มเนี้ยผู้รักครอบครัวในนางสาวทองสร้อยคุณแจ๋วหมายเลขหนึ่งอีกเรื่องก็ให้หนุ่มอเล็กธีรเดชสวมบทผู้บริหารโรงเรียนรุ่นใหม่ที่ต้องรับมือกับเด็กแก่นเซียวทั้งหลายโดยมีนางเอกจ๊ะจิตตาภาเจ้าหน้าที่จิตวิทยาในโรงเรียนคอยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องราวจะชวนปวดหัวแค่ไหนในละครสะท้อนปัญหาสังคมวัยแสบสาแหรกขาด ผู้จัดอุพัชนีขอทำภาคต่อชาติเจ้าพระยาที่เคยโกยเรตติ้งอย่างถล่มทลายมาแล้วให้สี่พระเอกต่ายณัฐพลอาร์ตพศุตม์เพชรกฤษและแม็กประวิทย์ได้บู๊กระจายกันซึ่งงานนี้ปิงวังยมน่านต่างต้องต่อสู้กับศัตรูและหัวใจตัวเองในสิงห์สี่แคว และก็จับพระเอกสุภาพบุรุษอันวิทยาพลิกบทบาทมาเป็นพระเอกซาดิสเอ้ยพระเอกสุดแซ่บปากร้ายสารพัดจิกกัดนางเอกน้องใหม่เมนิสาชนที่แสบไม่แพ้กันเพราะวางแผนเอาคืนพระเอกตลอดในละครแผนร้ายลงท้ายว่ารัก และอีกเรื่องพระเอกอันวิทยาจะจับนางเอกใหม่แกะกล่องแก๊ปชนกสุดาแปลงโฉมจากเด็กสาวในสลัมเป็นคุณชายกำมะลอเข้ามาอยู่ในบ้านผจญเรื่องดราม่าสารพัดในละครเจ้าจอม มาที่พระเอกตุ้ยเกียรติกมลล่าสุดจับคู่นางเอกแพทณปภาและอีกคู่น้ำฝนพัชรินกับแม็กประวิทย์สร้างเรื่องรักสลับขั้วท่ามกลางเรื่องวุ่นๆในคฤหาสน์ของมหาเศรษฐีในละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้สายลับสะบัดช่อของค่ายอัครพลส่วนผู้จัดพี่คิงสมจริงนะกู๊ดฟิลลิ่งให้หมอกล้องสรวิทย์พลิกลุกเป็นหมอผีไฮเทครับจ็อบปราบวิญญาณทั่วราชอาณาจักรจับคู่เพื่อนซี้นางเอกแพทณปภาที่โดนสองเด้งเป็นทั้งคนทั้งผีในละครคอมเมดี้แฟนตาซีหมอผีไซเบอร์ ค่ายเมกะเคของผู้จัดหนุ่มกฤษถนัดละครแนวผีคอมเมดี้ปัดฝุ่นบ้านนี้ผีไม่ปอบให้พระเอกอาร์ตพศุตม์เพิ่มความฟิตจูงมือนางเอกพริมพริมาวิ่งหนีสารพัดผีกันทั้งเรื่องด้านค่ายบรอดคาสต์จับพระเอกป๊อปถากูลกับนางเอกซาร่าเลสมาจับคู่กันอีกครั้งในละครแฟนตาซีกระตุกเหนือเสือส่วนนางเอกแคทรินยาจะรวมตัวกับอีกสามสาวแจ็คกี้ชาคลีนโบเบญจวรรณและพราวกรัญชิดาเป็นสี่สาวมือปราบสายเดี่ยวประกบสามพระเอกดรีมณัฐนพเฟิร์สเอกพงษ์และเบิร์ตกิติทัศน์ลุยกับแก๊งค้าผู้หญิงงานนี้บูมันหยดด้านค่ายทีวีซีนขอปั้นแปะพระนางคลื่นลูกใหม่โอมธนินขวัญเชษฐชวินแชปวรากรแบงค์อาทิตย์รวมตัวกันเปิดสำนักงานนักสืบพบรักกับนางเอกหลากหลายอาชีพเกรซพัสสิตาบุตรบุสิริโมนาอนุธิดาและฟอร์จูนกนกการในสี่หล่อขอสืบส่วนนี้ก็กองทัพผู้จัดใหม่แต่น่าคุ้นทั้งนั้นเจ้าพ่อเพลงรักชื่อดังบอยโกสิยพงษ์ประเดิมผู้จัดละครเรื่องแรกในนาม Good Deal Entertainment ท่าพระเอกอเล็กซ์เรนเดลประกบนางเอกบัววันสิริถ่ายทอดโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ที่ใช้ดนตรีเป็นตัวเชื่อมครอบครัวมิตรภาพและความรักในสุดร้ายสุดรัก ด้านอาร์ตพลังธรรมค่ายรักละครก็ขอประเดิมด้วยปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้าแนวผจญภัยแฟนตาซีให้พระเอกไม้วริศเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเดินป่าพานางเอกมิวลักนาราผจญความลึกลับตามหาพ่อในป่าลึกด้านผู้กำกับคนเก่งป้าแจ๋วยุทธนาก็ผ่านตัวมาเป็นผู้จัดกับค่ายถนัดละครแนวแอคชั่นดราม่าลูกผู้ชายเลือดเดือดมีสาวไอซ์กมลเนตรนำทีมน้องๆเด็กรุ่นใหม่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความฝันและมิตรภาพหนุ่มต้องจุลวุฒิก็ได้เวลาแยกจากกองมาเป็นชลลัมพีบราเธอร์จากพลอยภัทรากรขึ้นแท่นนางเอกเรื่องแรกที่บังเอิญโชคร้ายได้รับถ่ายทอดเชื้อกลายเป็นกระสือสาวสุดเซ็กซี่ประกบพระเอกสูงชลูดณัฐรัตน์โมริสเลอกลองในกระสือมหานคร และที่จะลงจอฉลองปีใหม่ทุกคืนสามเรื่องสามรสก็มีสายลับสามมิติบางระจันและแอบรักออนไลน์ค่ะ